กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผมนะครับแอดปอนช่องแมนซิ่งนะครับผมนะ วันนี้นะผมจะมาแจกรถนะครับกระบะอีซูดีแม็กนะครับหน้า mu-X นะครับรถนี้เป็นรถขายนะครับ ผมซื้อมาในราคา 1,400 บาทนะครับ
400 บาทนะครับ
ทุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
ซื้อมาแจกเลยนะครับทุกคนเรื่องของเรื่องคือผมไปทำรถคันนี้หลุดเว้ยคือผมแจกผิดคือนั่นอ่ะไม่มีเรื่องยาวบางอย่างอะทำให้ผมแจกผิดอะนะทุกคนเนาะผมไม่อยากจะพูดตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะผมก็เลยไปคุยกับพี่ชายผมนกบ้าบินนะครับ ผม ผิดจริงๆเว้ยผมขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเขาก็เห็นใจผมนะครับเขาก็เลยคุยไปคุยมาผมก็ยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำผิดนะผมก็เลยเสียตังค์ 1,400 ไปแล้วก็ขอพี่เขามาแจกพี่เขาบอกว่าแจกเลยนะครับผมก็เลยจัดคลิปนี้มาเลยนะครับคือคลิปนี้ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับทุกคนรถคันนี้คือมันผิดพลาดว่าคือผมเสียใจมากนะทุกคนที่ผมทำผิดพลาดในครั้งนี้นะผมเลยไม่ได้ลงคลิปมาทั้งหมด14วันนะทุกคนนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าผมผิดพลาดแล้วผมเสียใจอยู่กับเรื่องนี้เว้ยผมไม่มี passion ที่จะทำเว้ยเฮียแล้ววันนี้คือผมพร้อมแล้วผมกลับมาแล้วคนไอปอ
Okay.
comeback เข้าใจปะ มาดูกันดีกว่ารถคันนี้นะเป็นยังไงสภาพยังไงคือผมจะเอาละเอียดเลยนะนี่ดูตรงนี้ก่อน 2020 หน้า mu-X ก็คือไม่มีคันไหนเนียนแล้วนะผมบอกเลยอันนี้คือสวยสุดแล้วทุกคนดูดิสวยมากคือพี่ผมขอพี่ผมมา stream อะตอนนั้นอะโอ้โหอย่างสวยอะดูดิแต่เครื่องนี่เปลี่ยนจากรถขายเลยนะครับมาเป็นของแจกนะครับเปลี่ยนโดยเสี่ยนัท LS นะครับผมแต่ตัวรถโดยพี่นกนะแล้วก็จัดด้วยรั้วใจเทนะครับข้างหลังนี่ก็แบบแนวรถรั้วเลยอะทุกคนแบบเอารถแรงมาทำรถรั้วนี่อย่างเฟี้ยวอะผมบอกเลยถ้าคันนี้ใครบอกไม่เนียนนี่ผมต่อยนะบอกจริงเลย ไอ้ท้ายดิแม่งโคตรจะเฟี้ยวอ่ะ ดูดิไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะคือแบบผมเห็นครั้งแรกผมตกหลุมรักเลยนะไอ้คันเนี้ย คือมันสวยมากเว้ยแต่ผมไม่มีปัญญาซื้อตอนนั้นอ่ะแต่ตอนนี้ผมซื้อมันมาแล้วผมก็ต้องเล่นให้มันคุ้มๆหน่อยแจกให้มันนันดาแต่ทุกคนนะ นี่ดูข้างหลังข้างหลังก็จะออกแนวนี้นะข้างๆก็จะประมาณนี้ท่อออกข้างไทเทด้วยเป็นไงโคตรแจ่มมาคันเนี้ยเดี๋ยวผมดูภายในเครื่องกันดีกว่าว่าเขาทำกันมาเนียนหรือเปล่านะภายในเครื่องนะภายในนี่ก็แบบเก็บเนี้ยบเลยนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยภายในเก็บเนี้ยบจริงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูคือแบบมีครบทุกอย่างอ่ะไม่มีชิ้นไหนขาดอ่ะแล้วแบบสมจริงด้วยนะบอกเลยเดี๋ยวผมพาเข้าไป นี่ดู วัดบูธดูดิคือภายในแม่งเนียนเวอร์อ่ะเนียนแบบเนียนจริงอ่ะดูเบาะอะไรโอ้กระชังอะไรมีหมดอ่ะทุกคนดูดิ ดิฟฟี่นะนี่รถคันนี้มีไม่กี่คนนะครับในวงการ SAMP เนี่ยมีไม่มีกี่คนนะครับมีไม่เกินเอาดิผมว่าไม่เกิน10อ่ะแต่ผมทำหลุดไปตอนนั้นน่าจะมีกันเยอะละตอนนี้ทีนี้ก็โหลดได้เต็มที่เลยนะเดี๋ยวผมต้องให้เครดิตพี่นกเลยนะอันนี้พี่นกเขาทำสวยจริงดูดิทุกคนข้างนงข้างหน้าเช้าชัดแจ๋วด้วยดิพี่นกนี่เขาเป็นตำนานเลยนะทำรถเนี่ยแกทำตั้งแต่สมัยที่แบบผมยังเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะจนตอนนี้แกยังไม่เลิกนะครับนี่พวงมาลัยก็โมโม่สวยงามเลยนะดูคันเบรกคันไรช่องแอร์ก็สวยนะครับทุกคนอ่ะเปิดฝากระโปรงหน่อยดีกว่ามาฝากระโปรงหน้าเปิดปุ๊บนี่ขึ้นมาอ่ะดูเครื่องกันหน่อยเป็นยังไงบ้างมาดูกันดิ เฮ้ยเครื่องโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะมีโบมีอะไรด้วยว่ะไอ้เหี้ยโคตรแจ่มอ่ะดูดิแม่งแบบไทเทอะข้างหน้าเนี่ยที่แบบสำคัญเลยนะที่คนก็ตามหากันเยอะก็คงจะเป็นหน้าคันนี้แหละครับหน้า mu-X เนี่ยแม่งสวยจริงไอ้เหี้ย2020นะคันนี้ทุกคนแบบแจ่มอะแจ่มเมอร์อะนี่ดูท่อไทเทดูท่ออะไรก็สวยไปหมดอะเบ็ดอะไรก็มีแบบแจ่มอะเอาดิใครไม่ชอบก็บ้าแล้วไอ้เหี้ยรถคันตั้ง1,400ถูกป่ะล่ะทุกคนนี่คาร์บอนสวยนะคันนี้คาร์บอนสวยด้วยดูดิโอ้โหกูชอบอ่ะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะแต่ผมชอบสีขาวสีขาวแบบเทาๆอ่ะผมชอบมากเลยนี่เดี๋ยววิ่งให้ดูแบบเรื่อยๆอ่ะนะเรื่อยๆอ่ะนี่เปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ก่อนไป ขับรถเล่นกันก่อนดีกว่าวอร์มรถวอร์มรถนี่เป็นไงแล้วตัดคือเสียงแม่งเข้าอ่ะคันนี้มากอ่ะแล้วโบแม่งใหญ่ด้วยเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะ <laughs> กูบอกเลยคันนี้แจ่มสุดละตั้งแต่กูแจกมานะบอกเลยคันนี้สวยสุดละคือไม่มีคันไหนสวยคันนี้แหละจริง คือถ้าใครไม่โหลดเนี่ยพลาดแล้วจริง ต้องเก็บแบบอย่างดีอะแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์ให้ผมเลยนะกดไลค์ให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะใครไม่กดไลค์คือแบบโกรธอ่ะกูยอมเสียเงินพวกมึงเลยเนี่ยกดไลค์กูด้วย นี่เป็นไงคือเฟี้ยวจริงเว้ยเฟี้ยวจริงอันนี้ไม่รู้จะพูดคำไหนคือรถมันดีไปหมดเว้ยทุกคนเอาจริงคันนี้เป็นรถที่ผมอยากได้มากเลยนะเนี่ยแต่มันได้มาอยู่ในมือทุกคนแล้ววันเนี้ยคือผมอยากได้มาหลายปีนะพี่เขาไม่ให้ใครเลยนะเว้ยคือผมอยู่กับเขาทุกวันเขายังไม่ให้อ่ะแล้ววันนี้คือผมได้ขับแล้วอะทุกคนคือทุกคนในช่องก็จะได้ขับด้วยเนี่ย ดีใจนะต้องดีใจแล้วบอกเลย ลงทุนสุดตัว นี่เอ้ย มากันต่อเลยครับเมื่อกี้แม่งกดพับจอผิดนะทุกคนต้องขอโทษจริงๆว่ะครับนี่มาแล้วเดี๋ยวเรียกคนมาลองซิ่งกับกระบะรถผมดูดิว่าเป็นยังไงอะมาสายสี่มาแข่งกับ กระบะ ผมหน่อยนี่ มา เป็นไงเสียงยังเท่นี่โคตรเท่โคตรเท่นี่ ผมชอบจริงๆนะเสียงเนี้ยคือเปลี่ยนไม่ลงแล้วคือเสียงมันเฟี้ยวจริงเว้ยเสียงเนี้ย ใครอยากได้ก็ไปโหลดในเกม V3 มาเลยนะครับเสียงเนี้ยมีแจก ให้เล่นฟรีแต่ผมแข่งกับไอ้พวกนี้แป๊บเดี๋ยวไปวาร์ปเลยดีกว่า มาเอ้ยสองคันมาวะ มาเดี๋ยวได้รู้อะว่าของจริงมันเป็นยังไงเอ้ยจอดซ้อนทำไมเนี่ย เอ้ยออกไปข้างๆเลยออกไปข้างๆช่องว่างมีเยอะมาเบียดกันทำไมวะเนี่ย มานับเลยละกันเอ้ยไอ้ GTR มาขวางทำไมวะเนี่ย ไป เฮ้ยลืมทำเครื่องชิบหายแล้ว ลืมทำเครื่องว่ะเดี๋ยวทำเครื่องก่อนโอ้โหตามหลังไม่รู้ทันไหมเนี่ย ทำเครื่องก่อน ทันป่าวะทุกคนว่าทันป่ะลุ้นมาทันหรือเปล่าไม่น่าทันแล้วว่ะทุกคน หรือทันวะ ถ้ามันยาวกว่านี้ผมว่าทันเว้ยแต่ถ้าเนี่ยไม่น่าทันนี่ซิกแซกด้วยโอ้ไม่ทันว่ะเดี๋ยวเอาจริงละรอบนี้เอาจริงละเมื่อกี้ลืมทำเครื่อง ไอ้เหี้ยรถคว่ำ ลงอินเฟอร์นัสนี่ รถมันระเบิดเมื่อกี้ต้องเรียบเสก นี่แล้วก็เปลี่ยนสีหน่อยคามอสนะสีอะไรดีทุกคน สีเทานี่ผมชอบสีเทานะ สีเทาแม่งดูสวยดีว่ะแม่งดูแบบเรียบเรียบหรูอะเรียบหรูดูแพงอะเคยได้ยินนะ มาให้มอไซค์ออกไป นี่ นับละนับเลยด้วย ไอ ออกอย่างดีออกอย่างดีออกอย่างดีไอปอแดงหมดไอปอแดงหมดเมื่อกี้ผิดพลาดไอ้น้องรอบนี้ของจริงใครแรงก็จัดมาหน่อยดีอยากโดนแดกว่ะไอ้ <laughs> โคตรโหดอะครับไอ้ปอนี่แม่งตึงแม่งก๊อตจริงว่ะใครบอกกูแม่งก็ก๊อตอะ โอ้โหหายเลยว่ะโอ้ชิวเกินว่ะ ชิวเกินกูที่ไหนวะ มาดิมาดิกูให้อีกทีนึงมาให้อีกทีนึงมากูไม่เคยหวั่นเลยอ่ะพวกมึงอ่ะมาดิมาดิ มาดินี่อันนี้ก็เป็นน้องๆผมมาทั้งนั้นเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะคุณดูนะ <laughs> เราเล่นกันแบบนี้อยู่เรื่อยนะครับผมกดตีนกันแบบนี้แหละครับ <laughs> มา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 ไอ้โฟกมามาโฟกมาอยากโดนคนที่โฟกแดกว่ะไอ้เหี้ยอยากเดินแดกแบบหายอ่ะแบบตามไม่ทันอะไรเงี้ยมีนะจัดให้กูทีดิ ไป เป็นไง เป็นไงโอ้โหอีกแล้วเบื่อว่ะทำไมกูต้องเป็นที่หนึ่งด้วยวะ ฮะไม่เคยเข้าใจเลยทุกคนต้องไปจัดนะเครื่อง 3,000 นี่แม่งแรงจริงดูดิไอ้พวกนี้แม่งไม่ได้ครึ่งพวกผมเลยอะดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกเอ้ยเอ้ยเอาโดนแดกได้ไงโอ้โหกูแหลกแป๊บเดียวมึงแดกกูเลยเหรอวะไอ้น้อง โอ้ทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ผมแหลกอะถ้าผมไม่แหลกคือผมกินแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยผมแหลกว่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมจบก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยสวัสดีลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ